เดินมา
ไปค่ะ
อ๋อ มา มุย
คุยไป
มุยได้ลูกได้คิวลูกลูกวางวางวาง
ไปเลย
ไปไปขี่ ไปนั่งดิไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเร็วเดี๋ยวจ่ายเงินอีกเร็ว
จะดึงหมวกขึ้นหน่อยไหมคะ
เออไป เดี๋ยวก็มานั่งบ่นไม่รู้งี้ขี่ดีกว่า
เออไปเดี๋ยวเสียดาย
เดี๋ยวมานั่งบ่น
นะคุยนั่งดีๆเย็นแหละดีมาก
ตรงลูก โอ้
เออเอาไป เดี๋ยวไหนช้าไหนเออไปดิเดี๋ยวหงายท้องอีกนะ
ระวังหงายท้องนะลูก
ตาลตาล
<laughs> หงายท้อง
หงายเลยแหละ
นะระวังหงายท้องนะลูก
วันนั้นหงายวันนั้นหงายเลยแหละ ฝากไว้หน่อย
นะจับให้
เอออย่า
ซานก่อน
มืดไปลูก
ไม่ตกหรอกลูก ไออายยังไม่ตกเลย
ให้อายคุ้มสุดว่ะเฮ้ยสองรอบ
ชอบ
จ่ายขี้
นะม้าขี้ด้วยคุ้มไหมล่ะม้าขี้ด้วย
โอเค
หน้าเธอนิ่งดีว่ะ
อ้าวธรรมดาไม่กลัวเคยแล้วไง
ไปไปไม่เก่ง
เคยนั่งมาแล้ว
ไม่แบบหมายถึงว่าเธอแบบเก๊กสวย
ไปเถอะลุกไปเถอะ
อ่าธรรมด
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเก๊กสวย
า
คนเขมรแน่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 
เติมปากก่อนไหมเติมปากไหมเติมปากก่อนไหม
เติมปากไหม
ซับหน้านิดนึง
ป๊าป๊าถ่ายเดี่ยวไอ้ถ่ายไอ้นี่ไหม
อะไร